แต่งตัวละครให้สวยนะคะ แต่งตัวละครให้สวยงามนะคะ โอเค ให้สวยตามที่เราวาดเอาไว้ค่ะโอเค วาดได้ค่ะ
คนทำดนตรีก็คือพี่ดูโอเม ที่มาในรายการของเราอ่ะพี่ดูโอเมเป็นคนทำดนตรีให้เขาเพลงนี้ แล้วก็ดังมากด้วยตอนนี้ แต่ตอนนี้ไม่ได้ไปสะบัดเอวที่ไหนเลย นอกจากใน
วันนี้ก็จะมาสอนทำตัวละครที่น่ารักค่ะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
โอเคอันนี้ สอนทำตัวละครที่น่ารักตอนนี้เราหาแว่นตา อันนี้ทำเล่นๆเฉยๆนะ ทำเล่นๆหาอะไรทำอ่ะ เสียงนางทำ เดี๋ยวเขาอ่านมากันนะ เสียงพา ทำไมเป็นอย่างนั้นขอโทษทีนะ เดี๋ยวเขาไปเสียงเกมแป๊บนึงนะ
แล้วโน้ตบอกอะไรกับท่าน
เลยกดผิดเดี๋ยวกดผิด
แบตเหลือเท่าไหร่
แป๊บขอโทษนะกดผิดไปนะอ๋อสไลด์ที่อยู่ โอเค โอเคมาทำเล่นอันนี้ทำเล่นๆเฉยๆนะ ทำเล่นๆ อันนี้มาทำเล่นๆเฉยๆ ก็นะจะพูดเบาๆหน่อยแล้วกันอันนี้ทำเล่นๆเฉยๆนะ ทำเล่นๆ คือแบบไม่มีอะไรค่ะ หาคิว ก็จะลองทำเป็นแบบน่ารักน่ารักดูมั่งโอเค ตาสีน้ำเงินแล้วกัน ตาสีฟ้าตาสีมิ้นท์หน่อยแล้วกัน จะลองทำให้น่ารักน่ารักดูแล้วกัน โอเค
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ สะอาดสดชื่นสะอาดทั่วทั้งช่องปาก
มันกดไม่ติดเลย ไม่มีใครพิมพ์เลย เออ มันก็จริงอะเนาะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ถึงเวลาจะเปลี่ยนไป แต่ราคามหาชน ยังตัดและตรึงราคานานตามสัญญา ถูกใจกว่าเดิม อิ่มท้องกว่าเดิม สินค้าราคามหาชนที่โลตัส
เดี๋ยวทำไมอันนี้ไม่ติดอ่ะ
ด้วยโอเลซูเปอร์เซรั่มใหม่ผสานวิตามินซี ช่วยบำรุงล้ำลึกเพื่อผิวดู glow กระจ่างใสเรียบเนียน ใหม่โอเลซูเปอร์เซรั่มผสานวิตามินซี
ต่อเนื่องความสนุกกับแก๊งจอมโกหก ในร้องข้ามกำแพงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด กลับมาเจอกันไหว้หลังอะไรอีกแล้ว แล้วเองจะคิดว่ายังไงอ่ะ อายุน้อยมือตอนของโกหกไหว้เขา
อืม
เสียงหล่อมากอ่ะ
แต่หน้าขี้เหร่ จะทำอะไรให้เมียถ้าเมียทายถูก
ลองออกจากบ้านไหม
ครั้งนี้เป็น10 ปีแล้วนะ ปฏิบัติการแฉของเหล่าคนสนิท ผมจะช่วยพี่ ให้พี่ทายถูกให้เงินโกหกพี่ พี่บอกมีเรื่องจะขอเองกับแกแล้วพูดตรงนี้เลย
เหมือนแกจังไอ้สองคนเนี่ย
มี เสียงโทรทัศน์แน่เลย ก็จริงมันเสียงรบกวน
ร้องข้ามกำแพงเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหด
เดี๋ยวขอ ต้องปิดหน่อย
ช่วยขจัดคราบหนักได้เหนือกว่าและเป็นมิตรต่อโลกพร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ
ขอ
ช่วยขจัดคราบหนักและกลิ่นอับตั้งแต่ครั้ง
ครับโอเคเดี๋ยวไป
ทีนี้ฟรีซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งวันนี้ถึง9 กุมภาพันธ์นี้
สบู่เภสัช
เหมือนจะขาดอะไรไปเจออ้อใส่ปีก หาปีกไปนะ ปีกเลย โอเค
วันนี้ยังรอรับโชคกับการมาต่อสู้เพื่อคนที่เขารักของน้องโรสเรื่องราวความฝันของเขาจะเป็นอย่างไร
มันคืออะไรหรอที่พิมพ์มาน่ะอันนี้ไม่รู้นะ
โอ้สูงไปเลย รถสูงเท่าไหร่เนี่ย183ครับ183เป็นนักบาส เป็น
นักวอลเลย์ครับ
เป็นนักวอลเลย์บอลโอ้ตัวสูงเบ้อเร่อเลย
แป๊บนะ
โน้ตเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกเมืองสองแคว
สวยจริง โอเคแต่
นี่แล้วโน้ตก็
จะเป็นชื่ออะไรดี
ทำอะไร
ตอนนี้ก็เกษตรกรอยู่บ้างครับ
ยังคิดไม่ออกนะ
ก็มีที่
เกษตรกรที่ทำอะไร
ของตัวเองครับทำไร่ทำนา
ทำไร่ทำนาที่นาอยู่ของเรา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ฝันของโน้ตคืออะไร
อยากได้เงินไปช่วยค่ารักษาพยาบาลให้ย่าแล้วก็ไปใช้หนี้กยศครับ
ตอนนี้ก็เป็นหนี้กยศ
เราเอาเป็นว่าจะตั้งชื่อเป็นอะไรดีอ่ะอันนี้คิดไม่ออกนะ
เป็นหนี้กยศอยู่เท่าไหร่
240,000ครับ
240,000แล้ว
ช่วยบอกหน่อยว่าจะ
โน้ตเรียนอะไรมา
เอาชื่ออะไรดีอ่ะ
เรียน รัฐศาสตร์ครับ
เรียนรัฐศาสตร์แล้วได้ใช้มั้งไหมรัฐศาสตร์เนี่ย
ก็ใช้ครับทีแรก ทำงาน
H R E
อบตครับ
อยู่อบต
M
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ออกจากงานมาดูแลย่าแล้วตอนนี้ย่าดีขึ้นครับ
อันนี้คิดไม่ออกช่วยกันคิดหน่อยอ่ะอันนี้
เขาลาออกจากงานประจำที่เขาได้ ถือว่านิ่งและเสถียรมาก
เอาไปคิดเอาไปชื่อมั่วๆแล้วกันนะชื่อมั่วๆก็แล้วกันนะอันนี้คิดไม่ออกจริงๆก็เลยเอาชื่อมั่ว
ทีนี้ ไม่มีใคร ดูแลย่าของเขาครอบครัวของเขาพ่อแม่แยกทางกัน
โอเคเอาไปชื่อมั่วๆแล้วกัน
ท้ายที่สุดเขาไปอยู่กับย่าตั้งแต่กี่ขวบ
อันนี้ก็แต่ง เล่นๆดู
ตั้งแต่
นะ
6 ขวบครับ
แต่งเล่นๆ
6 ขวบฉะนั้นผูกพันกับย่ามาก
ใช่ครับ
นั้นเวลาย่าป่วยขึ้นมาไม่มีใครดูออกจากงานเลยมาดูย่าเลย
โอเคเดี๋ยวเราจะลอง
ย่าป่วยเป็นอะไรโน้ต
แต่ง
เป็นมะเร็งลำไส้ครับ
มะเร็งลำไส้ขั้นที่เท่าไหร่
ชื่อมั่วๆใช่
ตอนนี้ผ่าไปแล้วครับแต่ลามไปที่ตับกับม้ามครับ
มันคิดไม่ออกอ่ะ
แสดงว่ามันเป็นระยะ 3-4
ใช่ครับ
คือมะเร็งลำไส้เนี่ยมีโอกาสหาย มากที่สุดเพราะมันใช้วิธีตัดทิ้งเลย แต่ทีนี้ถ้ามันไม่ทันมันจะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วก็ลาม ไปที่อื่น เท่าที่ทราบข้อมูลนะทีนี้มันก็เป็นอย่างนั้น
ใช่ครับ
ตัดทิ้งแล้ว
ตัดทิ้งแล้วครับ
ก็ไม่วายสุดท้ายไปที่ตับ
ใช่ครับ
ตอนแรกๆนะ
เอาเป็น
ย่าเนี่ยที่เขาต้องออกมาเพราะว่าพอผ่ามาแล้วย่าทำอะไรไม่ได้ ลุกเดินอะไรไม่ได้ นอนติดเตียงอยู่กี่เดือนโน้ต
4 เดือน
4 เดือน
ทำไมเหมือนหาไม่เจอเลย
แล้วโน้ตเป็นคนมาดูแลทั้งหมดเลย
ต้องบำบัดต้องช่วยพาเขาออกกำลังกายครับ
เช็ดอึเช็ดฉี่ดูแลเปลี่ยนผ้าอ้อมเช็ดตัว
เจอละ
อะไรเงี้ยโน้ตเป็นคนทำให้ย่าทั้งหมด
ใช่ครับ
ตอนที่เห็นท่านป่วยแล้วโน้ตรู้สึกยังไง
พูดอะไรไม่ถูกเลย เพราะว่าเขาเป็นคนแข็งแรงครับ อยู่ดีๆก็ ป่วยล้มไปเลยครับ
อุ้ยสั้นไป
คือโน้ตจะเห็นว่าย่าเนี่ยดูแลตัวเองมาตลอดเวลาดูแลโน้ตมาตั้งแต่เด็กสู้ทำงานทุกอย่าง
เดี๋ยวเอา นี่ดีกว่า
ทำงานทุกอย่าง
แม้แต่ชราแล้วก็ยังทำอยู่
ใช่ครับ
ย่าสอนอะไรโน้ต
ให้ขยันอดทนครับตั้งใจเรียน แต่ตอนนี้เรียนจบแล้วครับ
ภูมิใจไหมย่าภูมิใจไหม
ภูมิใจครับ
กลัวไหมว่าย่าจะจากโน้ตไปเร็วเกิน กว่าที่มันควรจะเป็น
กลัวครับ
เราทำใจกับมันยังไง
อุ้ย
ก็ เขาแก่แล้วครับเราก็ต้องยอมรับครับ
ปลอบใจ
ต้องรอนะโอเคนี้กำลังพยายามอยู่
บอกครับย่าเขาก็บอกทุกวันครับว่าแก่แล้วนะเราไม่รู้ย่าจะไปเมื่อไหร่
ไม่รู้ทำยังไงให้มันได้นะ
แล้วโน้ตบอกอะไรกับท่าน
ก็รักเขาครับ
บอกรักทุกวัน
ตัวมันสูงจังเลยเนาะ
ดูแลท่านให้ดีนะ
ก็จะลองพยายามอยู่
ตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ โน้ตใช้ชีวิตอยู่กับแกแบบนี้แกให้แกมีความสุขทุกวันทุกวันแกนะใกล้เข้า
จะลองทำให้เป็นตัวเท่ดูแล้วกันนะ
ทุกวันทุกวันนะแต่เรายังอยู่ได้
ไม่รู้ทำได้
เพราะฉะนั้นถ้าย่าไปโน้ตจะไม่
พยายามใช้เวลา
เสียใจ
พยายามอย่างสูง
สู้ๆนะครับ
ครับ
ถ้าวันนี้โน้ต จะบอก อะไรกับคุณย่าสิ่งที่โน้ตอาจจะไม่ได้เคยพูดมาก่อน แต่ไม่รู้จะมีโอกาสได้พูดไหม ถ้าวันนี้โน้ตอยากจะพูดโน้ตอยากจะบอกอะไรกับท่านเชิญครับ
ก็ขอขอบคุณคุณย่าที่
ขอ ก่อนนะว่าจะอะไรบอกดี ได้เป็นพนักงานที่หัวร้อนกันนะ
ก็ ไม่มีอะไรจะให้ครับแต่รักเขามากนะครับ รักย่านะครับ
ดับเบิล
วันนี้ โน้ตจะมาหาเงินใช้หนี้และเป็นค่ารักษาพยาบาล
คำตรงพยายามอย่าง
ย่า นะครับมาโน้ตเพลงที่โน้ตจะร้องคือเพลง
นี่อ่านไม่ออกจริงเหรอ
สิ่งให้เราอย่างครับ
สิให้ว่าวอีหยัง
เอาละครับเสียงร้องในวันนี้จะช่วยให้โน้ตสานฝันได้เงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลย่าและชำระหนี้กยศอย่างที่ฝันไว้ได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ
เดี๋ยวก่อน เลือกกัน
ถ้าเสียงแบบนี้ถ้าไม่ได้มาเป็นคนแข่งขันกันแบบนี้นะเขาก็สามารถเป็นนักร้องได้แม่ลิงเอามาตั้งบนแล้วรุ่นเลย
นะได้กุศลด้วย
ใช่
แล้วเราก็หักมาสัก70ให้เงินมาแค่30
แม่เราก็เป็นคนดีอ่ะ
พวกเราก็สบายพวกมันมันเหนื่อย
โอเค ดาวโดยอะไรอะไรสักอย่างอันนี้อ่านไม่ออกจริงๆนะ โอเคอันนี้ตั้งมั่วๆแล้วกันนะอันนี้อ่านไม่ออกจริงอันนี้ไม่รู้จะเอาเป็น อะไรเหรอเนี่ย ไม่รู้อะไรนะแต่อันนี้ตั้งมั่วๆเฉยๆ
เหมือนจะร้องไห้ไม่รู้
บางทีร้องเพลงเพลงไหนที่มันโดนเรา แล้วก็จุกนะร้องไม่ออก
กรรมการต้องตัดสินลูกหลานกตัญญูอีกแล้ว
เดี๋ยวนะ
โน้ตหรือนัทครับ
แค่เลือกอันเดียวหัวล้านทั้งอันเลยเหรอเนี่ย
หนึ่งคนเท่านั้นที่จะได้เข้าไปล่าดาวกับนักร้องนำโชค
แหมนี่ไว้จะทำ
อันนี้เป็นผู้หญิงนะนี่อันนี้คือผู้หญิงนะนี่คือผู้หญิงนะ เดี๋ยวขอ หาอันไปนะจะลองทำเป็น มิกุดูอะไม่รู้จะทำเป็นมิกุได้ป่ะนะ ไหนมิกุไม่มีผม เดี๋ยวคืออะไรเหรอ เดี๋ยวอะไรเหรอเดี๋ยวขอ โอ้ขำเข้ามา แป๊บนะเดี๋ยวเอา หูมันออกก่อนนะมิกุมันไม่มี มิกุไม่มีมิกุไม่มี ไม่รู้เดี๋ยวขอ ไปมาไม่รู้มิกุมันหน้าตาเป็นยังไง อยู่ไหนอะที่มันคล้ายๆไมโครโฟน ตรงปากไม่มีฮะเดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน มิกุเหรอ ผมฟ้าใช่แต่เดี๋ยวขอปรับเสร็จเดี๋ยวขอเอาดวงตาก่อนดวงตาอันนี้ ผมฟ้าโอเค ตาฟ้า มั้ง เท่าที่จำได้ก็คือตาสีฟ้านะเท่าที่จำได้นะ เท่าที่จำได้โอเค แต่ตัวขาวนะไม่ได้ตัวดำ ใช่ใช่ใช่เอาทำไมกดไม่ติดอ่ะ โอเคติดแล้ว เสื้อผ้ามันไม่ใช่แบบนี้ด้วยค่ะ ขอนึกแล้วนะมิกุมันต้อง
โน้นก็จะปลูกบ้านใหม่ ผมที่
แป๊บนึงนะ มันชื่อแบบคล้ายๆกันอะ
ผมไม่สูงก็แค่หัวเข่า
นี่มั้งอะ มิกุจนเหรอนึกไม่เข้าใจ
แต่ตาคนนี้
จำได้เหรอ
คนเขาเยอะ
เดี๋ยวขอเป็น
แต่คน
เท่าที่จำได้มันไม่ เสื้อประมาณเหรอ นี่อ่านไม่ออกอ่ะ ลองอันนี้ดูก่อน อันนี้จำได้ไว้ว่าได้เลยนะว่าบิ๊กเป็นทำ ใส่กระโปรงหรือเปล่าไม่รู้นะใส่ไปก่อนนะ เสื้อ สีขาว เสื้อสีขาวแล้ว แต่ขอหากระโปรงให้กับมิกุก่อนนะ ใส่ด้วยโอเค เดี๋ยวเปลี่ยนนี้เป็นไมโครโฟนแป๊บนึงนะ
แก่จริงหรือเปล่าวะแต่งแก่
โอเค แล้วก็ แป๊บนึงขออ่านใหม่ก่อนนะอ่านไม่ทัน แล้วก็เขาเรียกอะไรวะ ที่มัน แล้วก็ไม่รู้ แต่จำได้ว่ามีใส่กางเกงสีใส่กระโปรงสีดำ แล้วก็แขนเสื้อน่าจะสีฟ้าอ่อนอ่ะไม่จำไม่ค่อยได้ แล้วก็ แขนสีดำอ๋อ อันนี้ก็ดับไป ทำไมมันทะลุอ่ะ
ไปวันนี้นักร้องนำโชคช่วงนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะไปฟังเสียงร้องของน้องโน้ตชายหนุ่มที่มาสู้เพื่อตอบแทนพระคุณของย่า
เดี๋ยว
พ่อแม่แยกทางกัน ท้ายที่สุดเขาไปอยู่กับย่าตั้งแต่กี่ขวบ
ตั้งแต่ 6 ขวบ
6 ขวบ
โอเคเดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อน
ย่ามากนั้นเวลาย่าป่วยขึ้นมาไม่มีใครดูออกจากงานมาดูย่า
เอาแบบว่าเอาเป็น งั้นเอาเป็นอย่างนี้กันนะ แต่เสื้อ ที่ผู้ชายเขาใส่ นั่นคือกางเกงเหรอ อ๋อ จำได้แล้วว่าใส่ถุงเท้าด้วย นิดหน่อยนะจำได้นิดหน่อยว่าใส่ถุงเท้าอะ ถุงเท้าสีดำอะไรแบบนั้นเหมือนกัน
ลุงลานไม่รู้อยู่กับย่าตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แต่ มันใส่รองเท้าหรือเปล่านะ
ไอเด็กนั่นเด็กแน่แต่ว่า กี่เดือนกี่ขวบกันนะ
คนสมัยเก่าไม่ต้องเลี้ยงยุ่งยากเหมือนเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
เด็กมันก็อยู่กับเด็กได้
ไม่ใช่ มันสีอะไรอะ ถุงเท้าอะ
แม่เขาไม่ได้ออกมาใกล้เลยเหรอ
นี่ป่องหรือว่า
ฉันยังไม่รู้จัก
หรือว่าไหนอะ บอกหน่อย จำได้ จำไม่ค่อยได้
แต่
เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ออกก่อน
พี่บนนี่แลตัวใหญ่ตัวล้ำแล้วพี่ลานแกตัวน้อยตัวขาว
บน ตอนเด็กๆนะ อย่างก็ลิงอ่ะ ตัวดำๆฟันยื่น
เอาเป็นว่าเป็นสีเขียวแล้วกันนะมันคิดไม่ออก
เขาเป็นคนค่อนข้างซนๆ
เขียว ไม่เขียวไป
ย่าเลี้ยงอีกป่ะ
นี่เปล่าก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่อยู่ก็ลุงลาน
คิดไม่ออก ก็ที่จำได้
แต่มาอยู่ตอนโตแล้วมั้ง
แต่จำได้ว่าตรงแขนอีกข้าง
น่าจะมาอยู่สัก7-8 ขวบแล้ว
แต่จำได้ว่าตรงอีกแขนอีกข้างนึงเป็นรอยหมายเลขแต่มันใส่ไม่ได้เดี๋ยวเอาเป็น
อยู่กับลุงลานอยู่กับย่ากันนะกินกัน
ยอมไป ใส่ชายสีแต่มันคืออะไรอ่ะ ก็เอาใหม่กันนะ
83มั้งลานเนี่ย
ย้อนไปชาย
83 84แล้ว
ที่แต่งเหรอ ได้มั้ง ได้ไหม อันนี้เหรอ
แต่ลูกแกแข็งแรงกับเธอเยอะเลย
ตรง กางเกงเหรออันนี้ไม่รู้
ทำงานกันทุกวัน
ดูแล้วแต่อันนี้ไม่ค่อย
เธอเดินหลังค่อมแกเดินให้มันตัวตรง
แต่ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้มันจะได้หรือเปล่านะ
เนี่ยมันยึดตรงนี้นะเนี่ย
ก่อนอื่นเดี๋ยวให้มันจริง
ๆก็นั่นสิ
ใช่
เส้นท้องมันยึด
มาถึงกางเกงเหรอ
พยายามจะดีดตัวให้ตึงๆก็ เจ็บ
น่าจะใช่แล้วเดี๋ยวกลับไปดูกางเกงใหม่อีกทีเลย กางเกงเป็นไงอ๋อ
กินยาหมดก็ต้องไปดูอีก
เปลี่ยนทาง เปลี่ยนอะไรนะ
ใกล้ยังอ่ะ
ยัง
เปลี่ยนท่า ไปอันนี้ เดี๋ยวอันนี้ลืมไว้หรือเปล่าว่ามันเหมือน
เขาจะไปดูว่ายานี่ถูกกับโรคก็เปล่า
ขาดตัวอะไรไป
เป็นคนที่เท่าไหร่นะคิว
คนน้อยกว่านั้น
เหรอ
คนสัก10 คนได้มั้ง
อืม
นี่เหรอ มันหลวมไปไหมอ่ะเอาเป็นแบบ
คนน้อยแกก็ฟาดเงินเยอะกับหมอ คน
เปลี่ยนทาง
คนเกือบพัน
ชายทางผู้ชายเหรอ กางแขน ตรงกางแขนเหรอ
ลูกน้อง3 คน
เดี๋ยวให้มันยืนตัวตรงไหนจะได้รู้ว่า
3 คนเช้าเย็นก็300 บาท
โอเค
ต้องหาเงินจ่ายลูกน้องวันละ 900
อันนี้น่าจะสามารถมองได้อยู่ ว่าตรงไหนผิดพลาดก็จะแก้ได้ ไม่ใช่ มันยังไงอะ
ไอ้ที่ร้อนเนี่ยหายนะ
ขนาดนี้ก็ต้องหาดูก่อน
แต่ว่าไอ้ชานี่ยังตึง
เออขำอยู่
ๆแต่ไอ้ ชาแบบที่เป็น
ให้เป็นตรงนี้ให้เหมือนเป็นให้เป็นมิกุเหรอ
เดินไปตากผ้าแล้ว
โอเคเปิดไปที่ของผู้ชายแล้วไงต่อ
อยู่ๆยกเท้าไม่ขึ้นสะพานจะล้มแบบนี้
ผู้ชายแล้วไงต่อ
อาการนี้หายไป ตอนนี้เหลือนิดตึงๆตรงปลายเท้า
ผู้ชายไงแล้วไงต่อเหรอ ให้เปลี่ยนตรงไหนอ่ะ ก็ไม่รู้นะ
ปวดหลังก็ดีขึ้น
แล้วไงต่อจากที่เรา
ยากินแล้วเมาวันนี้ดี วันนี้ค่อนจะปกติแล้ว
อันนี้ไม่รู้นะว่าให้เปลี่ยนตรงไหนอะ
กินใหม่ๆเมาเลย
2 วันแรกเมาเลยโอ้โห
กลางแขนเหรอ ตรงกลางแขน โอเค โอเคแล้วไงต่อ อ๋อ จำได้แล้ว มิกุมีเน็กไทนี่เอง จำได้แล้วจำได้แล้วมิกุ มีเน็กไทเน็กไท ตรงเสื้อน่ะอ๋อ เสื้อมี ที่มันใส่ ที่มันขายวะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระโปรงให้มันทับมันก่อนเอาให้มัน โอเค ไม่รู้ชื่อเหรอ หมายถึงชื่ออะไรเหรอหมายถึงชื่อมิกุหรือชื่อ เจ้าของห้อง เน็กไทสีดำ เน็กไทสีดำ เดี๋ยวนี้ไม่เชื่อ เดี๋ยวไป เน็กไทสีแดง เอากดไม่ติดอ่ะ โอเค เสื้อสีขาว จึ๊บ จึ๊บ หาจริงที่สร้างมิกุรู้และ สีดำเหรอ ตรงไหนอ่ะ ใช่ใช่อ๋อ โอเค เน็กไทสีดำเอ้าเน็กไทสีดำเหรอ
ส่วนเรื่องการร้องเพลง เหมือนกันเลยชอบเสียง เสียงเขาแปลก
โอเคพอได้อยู่
เสียงแปลกคือจริงๆโน้ตเนี่ยเขาเกิดมาเขามีความพร้อมมาก
ย่าฉันไม่รู้สึกจะไม่นอนติดเตียง
จริงๆก็เป็นพระเอกหนังได้เลย
คนสมัยเก่าไม่ติด
ถ้ามีใครเอาเข้ามาสร้าง
ตอนเป็นมะเร็ง
เป็นนายแบบ
ไม่รู้
ก็ขอเลือกท่าไว้ก่อนนะ
ไม่รู้
เป็นนักร้องก็ได้
ตอนเป็นมะเร็งเป็นมะเร็งริมฝีปาก
มีหมายเลขใช่เดี๋ยวมันใส่ยังแต่มันจะใส่ตรงไหนอะ
พ่อไปเยี่ยมย่า
ไม่รู้
เยี่ยมตอน
ไม่รู้เลขอะไร
แก
จำได้ว่าเป็นเลข20แต่มันจะใส่ตรงไหนอะดิ ใส่ยังไง
เอาผ้าไปให้ย่าเห็นว่าจะบวชหลานแล้วจบ
จะใส่ตรงไหนมันใส่ไม่ได้ด้วยจำอะ
คิดอย่างนั้น
จริง
มาที่ตลาด
ใช่มันเป็นกาชาไม่ใช่กาชาปองด้วย
สั่งข้าวผัด
จะขอหาท่าก่อน
นึกอยู่ในใจคนเดียวข้าวมันแฉะแฉะ แยะแยะ
เดี๋ยวโฆษณาจะมา เดี๋ยว
ข้าวบูด
ไม่ต้องใส่ก็ได้ โอเค
กินหมดหรือเปล่า
ให้ไปชื่อเนมไปเลยก็แล้วกัน เดี๋ยวขอเปลี่ยนไมโครโฟนให้เป็นสีเทาก่อน
เกือบตาย
เกือบตาย ไม่ได้น้ำเกลือถุงนั้นตาย
ก็อันนี้มาทำเล่นๆเฉยๆนะก็ ทำเล่นๆเฉยๆก็แค่นี้ก็แล้วกันนะบ๊ายบาย
สายพัฒ